ใช่ไหมซ้อมวันธรรมดาสองวัน
ซ้อมย่อยแล้วก็สอน
ลัดไปครับทางลัดครับ
แล้วก็รับจริงเหรอ
น้ำท่วมเลยนะครับ มีหลุมหรือเปล่าเบาๆกันนะ โอ้
ซ้อม วิ่งตะกรวดลงมา กำลังจะกินนกเลย
เหรอ ช่วยไหม ช่วยน้อง
ดู ขับผ่านน้องเลยดี
โอ้โห
ข้างหน้าใช่ไหม
ทาง เฮ้ยข้างหน้าไง
ข้างหน้าน่าจะปล่อยปะเนี่ย
ไม่ใช่ก่อน
ใช่ใช่
ไม้ค่ะ
ตัวเงินตัวทอง
ใช่โหมีเมื่อกี้
เอา
เงินตัว
ก็เจอ
ไปสิหนู
ทอง บอกเขาไปก่อนบอกเขาไปก่อน
จระเข้เปล่า
จระเข้จระเข้
สามตัวแล้ว
ไปเลยไปเลย
ไปแล้ว
ถ้าเจอตัวก็คือสี่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
เลยสามละ
มันไอ้นี่ไงมันออกมาอาบแดด
เออ
สามไหม
มันสวนกันยังไงทาง
มันตก
ไม่ได้
เชี่ย
ต้องลงคลองแล้วแต่ไม่ข้าม
ไม่มันไม่ไปทางถนนใหญ่นั่นนะ
โอ้
ไม่มีร้านหรอ
รับเลยมาก เราเนี่ย
โอ้โห
จี พี เอส พาลัด เข้าสวนเขา
ลงผงของแท้
มาแล้ว
เออ
น่ากลัว
เข้าสวน
เป็นร้านชาวบ้านไง
แล้วถ้ามันปิดนะ
คือชีวิตว่ะ
ชาวบ้านแต่ราคาภัตตาคารเหรอลูก
บอกว่าราคาถูกอร่อยรีวิวจาก Google
รีวิวเหรอ
เออ
เขาบังคับไงเพราะว่าจะได้ของฟรี อยากได้น้ำฟรีเขาบังคับรีวิว เชิงบวก
ทางลัดของแท้เนี่ย
ต้องพาไปทางใหญ่ปะ
อืม
เอาไม่ออกทางใหญ่ เหมือนลัดมาไม่ได้กลับลงไกลเปล่า
อืม
เก้าร้อยเมตร สาม
อันนี้กลางวันนะกลางคืน ไม่ได้นะอย่างเงี้ย
ได้เหมือนเดิมเรามี จี พี เอส
ต้องหลับตาทำไม
กลางคืนไม่ได้นะเนี่ย
เขาหลงใช่ไหม แล้วเขาเข้าบ้าน
ฟังเปล่าหนู ไม่เหมือนเขา
จะอยู่อย่างเงี้ย เข้าไป
ปากกล้วยนะปากกล้วย
คือต้องมีปืนอะ
เจ็ดร้อยเมตร
เออเจ็ดร้อยเมตร
จะออกทางใหญ่
เจ็ดร้อยเมตร
แล้วมามาทางเลาะดีๆโอ้ยทางมึงสวนแต่จริงนี่ เล็กก็หนองปืนอะ
พานทองนะครับเขตพานทอง
ขวาหน่อยค่ะ ทางใหญ่อะ
อืม
จ้า
ไม่ออก
จ้า
นึกว่ามาจากกด
เราจะเข้า
<laughs>
ว่ามีสวน
สกลไม่มีทางลาดยางว่ะ
เราจะเข้าฟาร์มนกหรือเปล่า
มีแต่ดินแดง มีหม้อเอา
ทางไปนาดินแดงจริง แต่ในหมู่บ้านก็มีอยู่ทางลาดยาง
มันไม่ได้ลาดใช่ไหมแต่เป็นพื้นแบบเนี้ยทางในหมู่บ้านแม่ใช่ไหมมันพื้นสวยไหม
คอนกรีต
มันลาดยางแล้วเหรอ
จ้ะหน้าบ้านยายมีคอนกรีตแล้ว
หรอ
คนกรีดนะที่ยาง
ก็คิดเลยไหนวะ
เนี่ยคนกรีดยางมันตอนนี้ก็ต้องเป็นสี
ก็ลาดแบบนี้ไงเนี่ยก็เป็นพื้นปูนแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ใช่
ตอนนี้คือสี
เออหนูก็พูดถูกแล้วนี่
ในหมู่บ้านนะ
เป็นพื้นแบบนี้ใช่ไหมที่หนูพูด
อืม
เออ
แต่ทางไปนานดินแดง
ดินแดงเขตเขต
บ้านพ่อไม่ดินแดงไม่ทำไป
โอ้ อ้าวมาครับช่วยมากำจัดยุงลายเหรอยาย
เบื่อลายรถป่วยรถตายจากไข้เลือดออกเก็บตกรถ
มันตายเลยเหรอวะไข้เลือดออกอ่ะ
ใช่
มันตายได้ด้วยเหรอ
ไม่มียารักษานะลูก
แต่มันก็หายไหม
ยารักษาตามอาการปวดหัวก็กินพาราเออ
มันก็ไข้ขึ้นสูง
เป็นไข้ก็กินยาลดไข้แค่นั้นน่ะ
แต่มันหายใช่ไหมล่ะ
วางรถข้างหน้า
แต่มันหายให้เราสร้างภูมิสร้างเกล็ดเลือดขึ้นมาเองอ่ะ
มันสร้างไม่ได้มันก็ตาย
ก็ให้แต่น้ำเกลือ
ตายแน่เลยอ่ะ
หนักกว่าโควิดก็ไข้เลือดออกอะไรนี่ไงร้านมันนี่เหรอ
ใช่
มึงอะไรนี่ มึง
ครัวชมนา
พาหมูสับดันนะ
ชมนาไง
ไหนนะ
จอดไหนเอ่ย
นี่เข้าไปเลยจอดรถมอเตอร์ไซค์
ว่าชมนาดิ
จอดไหนแล้วมึงจอดข้างใน อาจจะ ตรงนี้จอดได้ไหม
เอออย่าไปจอดตูดเขามากเออจอดตรงนี้แหละพอ
เฮ้ยเขาปิดเหรอ
เอ้าเขาปิดนี่มึง
เขาปิด
กูบอกแล้วว่าเขาปิดหรือเปล่า
โอ๊ย
เขาปิดเขาปิด
มันไม่ได้บอกว่าปิดหรือไม่ปิด
รำคาญว่ะไอ้
ข่าว
ไม่ได้
เส้นใหญ่ก็ได้ นู่นไง
นางอ่า
ก็ไป
แต่ลุงนั่ง
ไกล
ก็ไปตรงบางแสนน่ะเหรอลูก
อุ้ยบางแสนมันไกลปะ
บางแสนคนเยอะ
เหรอ
ไกลจาก
อ๋อ <laughs> มาร้านเขาปิด
ไม่ทัน
โอ้ ร้านปิดร้านปิด
ด้านนี้ปะนี่
ร้านอะไรนะเนี่ย
ชมนา
ครัวชมนา
ครัวชมนา
โอ้ยร้านปิดเลย
มันเขียนว่าเปิด ปิดสี่ทุ่ม
หาสถานที่ใหม่อีก